ก็จ้าแล้เงินที่จะท่าตีกาเวตีเหมือบาทวิเชตโอกาโทราศัพท์มือถือเตยพา วือแพวิเจอโลโกโทรศัพท์มือถือเตผัดแชลผู้จงาเกือออกค่าเตผาจอวิเจเรื่องะคือเยปื้วเวลาโกจระประตเงินดิจะทันเตียตีมือบะปิลาตุวิจจออกคโลแลโทรศัพท์มือถือวือแพวิโยจิแมมยานี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกระคังพ่อเวในจุรพันธ์อมรวิวัฒโยโกกอวิแลโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตเตียิตีมือบะเชเวแลงาะฮือมี ยาติปาทหะอาจจะขอวิอ้อยเขารอลปรลาเกตุโยเจแค่กว่าจะขอป่ออาไตรมาซแซะกู เลสฮาปาตาแลก็ฮาปาวิออยาเฉาคอโลง่ะคุมมียาติผาทะเงินดิจิทัลวอลเล็ตออคอโลออเมกูจิลาตุโยจจแม่เล่ลงทะเบียเวแต่พอไกลตุโยเจแต่ละง่ะคุมมียาติผาแล้วม่ฮอกือใสตีพากาโครงการเฉาะคอลโลมอฮอแกวิลโกอเมกากูเวเจสหปาตาแลก็ฮาปาเวอยาเฉาะคอลโลแต่พอเกลตุโยเจแม่แต่ละแยกเวอยาเฉาะไตรมาอ้อกูวิโย ไตรมาอ้อแล ติชฮาปาตาเล่ติชินฮาปาโอคโลจ่เลจะขอป้องเงาหอมมียาละแซโคลูกาลาติโยจิแม่เพโกเงินดิจิทัลวอลเล็ตติเมือบะวิเชแล้โทรศัพท์มือถือติพาปากาวิจ่เลออโลโกโทรศัพท์มือถือทะเย่และเลงเงาหือกาจากาดอตูพุชจาเวีอค่าติพาจอเวทัปาโต้โทรศัพท์มือถือจะได้ผ่าทอกาโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอาติเมือบะยอโคโลอยู่และ ปากาโโร์ตูอปอาคอปีตาพิโยจิแม่ยาขาา้าปามากาวิอ่เจไดพาแลนามาเร่มอทเกอคลุเกตูวินามาจะได้พาปามากาและเร่รัฐบาลเหุยเร่าสลัดอาสลากินแบ่งรัฐบาลเร่เจได้พามาแพ เรียกแต่แลอะอยิจ้าผูวิวจตตดพากการชามาก,ก็ชุลิเจอติ้ากะมาเผเจเรียกกว่างาคือออไลยพ่อโมวหรือวิกะมาแพเจอยากข้างาคืออาบุพาเตเรื่อสก เพราะเพื้อได้พาจากคาได้พาจะมีที่งานสาวบริแลี่ยนอ่ะอุปกรณ์ไฟฟ้าก็เวรีมีด้าไฟฟ้าออกคอนโดเย็ดตวแหวกคราแยกการคอมมอเย็คือได้ผากะปาเพวิจิเรียกแต่ละเวิออกคอนโดโทรศัพท์มือถือกะอ่ะโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไ้มือบาวิชออกคอนโดปากาวิจิแม่ออกคโทรศัพท์มือถือแลเรียกงานคือผูจางงาเกิดออกค่าจดวิจิเลียแต่โกคาร์ที่โกทอกะเลงาคือไท่มีก็ออกคอนโด โครงการดิจิทัลบัลเลตติหมือนบาวิเชแล่าติโมเรเล่าติแกรากกตุโยเจเลือสหปาตาและก็หปาทาร์ลโกลงทะเบียเบียตาพอเกตุโยเจเลขอาท่าพอตุเลคาท่าตาพอลาตุเลก็แล้วแยกันได้ลาเวเลไอลงทะเบียนจลาตูเวเลัสหปาตาและวก็าปาวิอยาเจคเตเลเยวิอยาลโกเลติชหปาตาเลติชนยาหปาโอคโลเจเลือชะกาญาญิงหุ่มยอคโลอาจจะย่ารัฐบาพอ กาติเชื้อวรัสตังแต่ติดผาปิลาต่าวิโสลอยยุตตะกุแลอวิอันีละหุยยติดผทาอ่าโทรศัพท์มือถือเล่เยาว์คนลูปจากรเกอคขาจอวิธับประตเงินดิจิทัลวอลเล็ติ้มือบาทวิเชิโทรศัพท์มือถือติดผาวิราวิเจตตะกุแลอวิอันีละหุยยติดผาทาดาวิวรสต่าเราติดผาอยู่เวลาแล่เล่จะเค้าอลากาลาวิโยแม่